ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawmai Channel กันนะครับผมหน้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำ rune พลังแฝงและก็เซตไอเทมของฮีโร่หนึ่งตัวแล้วกันนะครับที่ช่วงนี้นะครับใช้คำว่าผมจะไม่ได้ใช้คำว่ามันรับความนิยมนะผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเล่นง่ายใน patch ปัจจุบันนะผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเล่นง่ายได้จาก patch ปัจจุบันนะครับอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่า creep Vanguard เนี่ยมันโคตรตีป้อมแรงเลยนะครับถ้าผสมผสานกับ Kil'groth หรือว่าโอเมนเนี่ยพวกสายตีป้อมเนี่ยรับรองครับป้อมพลุนเป็นพวงแน่นอนครับเป็นบรูแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำฮีโร่แบบสายตีป้อมก่อนแล้วกันนะครับว่าฮีโร่ตัวไหนมันตีป้อมแบบโอเคโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะรวบรวมพอประมาณให้แล้วกันนะครับอันดับแรกผมจะขอแนะนำในส่วนของ Kil'groth ก่อนนะครับ Kil'groth เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ถ้ามันได้ตีถ้ามันได้ไหลนะครับผมมองว่ามันเป็นตัวที่น่าจับมือใหม่น่าเล่นเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อนเล่นง่ายจับตัวสบายนะครับถ้าพูดกันในเรื่องของการดวลเลนหนึ่งหนึ่งเนาะ Kil'groth กับโอเมนเนี่ยเป็นคู่ขากันเลยครับในการแบบตีเลนหนึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำในส่วนของ Kil'groth ก่อนนะครับ Kil'groth นะครับอันดับแรกคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวเขาเนี่ยจะตีเร็วขึ้นเรื่อยๆถ้าตัวเขาได้เก็บ stack มันจะตีซึบซึบซึบเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆการโจมตีครั้งที่สามจะตีเร็วขึ้นพร้อมกับตีเป็น damage เวทอ่าพร้อมกับตีเป็น damage เวทแบบนิดๆนึงนะก็นั้นลองดูมันพิจารณาแล้วกัน skill หนึ่งครับแค่ทิ่มไปเฉยๆครับทิ่มไปลดความเร็วของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีอะไรครับถ้าโดนฮีโร่นะครับ cooldown skill จะเหลือแค่สี่วินาทีนะครับไอ้จะลดไปสี่วินาทีนะครับโทษทีครับลดไปสี่วินาทีเนาะ skill สองครับไฮไลท์เลยครับจะฟาดเป็น damage เวทนะครับใช้คำว่าฟาดเป็น damage เวทนะครับและก็จะแรงขึ้นนะครับแรงขึ้นตามของโจมตีของกายภาพก็คือของเพิ่มพลังโจมตีของเรานะครับ damage เวทนี้ก็จะแรงขึ้นและแรงยิ่งขึ้นนะครับและเมื่อ Kil'groth ใช้นะครับไม่ธรรมดาครับมันจะสามารถฟื้นฟูเลือดในตัวเองนะครับห้าสิบ ห้าสิบ หน่วยบวกกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสของ damage นะครับและอีกอย่างนะครับคุณผู้ชมนะครับมันไม่ได้ดูดแค่ตัวเดียวมันไม่ได้เหมือนกับฮีโร่หลายๆตัวนะครับที่สมมุติว่าผมมีฮีโร่ห้าตัวมันจะแชร์กันตัวละเท่าไหร่ตัวละยี่สิบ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 จะไม่จนครบหนึ่งร้อย Kil'groth ไม่ทำอย่างนั้นครับ Kil'groth มันจะนับทุกตัวเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยครับถ้ามีห้าตัวมาก็ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ก็อันนี้คือการสมมุตินะครับจริงมันไม่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่า Kil'groth นะครับจะดูดนะครับยิ่งฮีโร่อีกฝ่ายกองเยอะๆให้ให้ Kil'groth ตีผสมกับ creep มาด้วยกองเยอะๆเนี่ย Kil'groth จะเด้งเลือดค่อนข้างจะแรงและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเจอ Kil'groth เนี่ยพยายามอยู่มันกระจุกไว้นะครับพยายามแยกส่วนแยกส่วนไปใช้ฮีโร่ที่มัน true damage ว่าใช้ฮีโร่ต่อระยะไกลนะครับพยายามต่อ Kil'groth เนาะ skill ulti ครับก็แค่อ่าเป็นพลังบ้านะครับเหมือนบังไคอย่าพูดง่ายๆเหมือนไคจูบ้าบังไคอะไรแบบนี้ก็แค่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่พร้อมกับไม่โดนซีซีเป็นขณะหนึ่งสามารถล้างซีซีได้ด้วยนะ skill นี้ถือว่าเป็น skill highlight อีก skill หนึ่งนะครับของตัว Kil'groth เนาะและก็ถ้าถามผมนะครับว่าเซต rune พลังแฝงและเซตไอเทมของ Kil'groth เนี่ยจะใช้เป็นเซตอะไรนะครับที่จริงอ่ะผมจะมีอยู่เซตหนึ่งที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วแต่ช่วงนี้ผมเริ่มติดเซตนี้ดิมันก็เลยจึงออกเป็นเซตที่ค่อนข้างจะแปลกแนวหน่อยนะครับก็ Kil'groth นะครับสามารถเล่นได้สองเลนนะครับก็คือในส่วนของป่านะครับป่าก็จะเล่นเป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครรัก damage ก็ให้ออกดาบแต่ถ้าใครอยากรักถึกก็ออกขวานใครอยากรักตีเร็วก็ออกสิ่งนี้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ Kil'groth นะครับ Kil'groth เนี่ยถ้าคนเล่นช่ำๆแล้วเนี่ยเขาจะออกรองเท้ากัน ก็เรียกว่ารองเท้ากายภาพนะครับก็คือมันจะลดความเสียหายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มันก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเอา safe ดีกว่านะผมขอ play safe ดีกว่านะครับก็ไอออกรองเท้ากันซีซีเนาะทารอนมูรามาสะถ้าไม่มูราก็ออกในส่วนของ Broken Spear นะครับก็ประมาณนี้ damage ต่อป้อมที่เราทำได้ damage ต่อฮีโร่ที่เราทำได้ก็จะแรงพอประมาณนะเนาะที่จริงมันจะมีเซตของเลนนี่ครับผมเซตเลนเนี่ยก็จะเป็นเซตแบบเนี่ยง่ายๆคุณผู้ชมเซตบนก็ได้นะครับเซตบนก็ได้หรือว่าจะเป็นเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยมันก็มีแบบเซตให้เลือกหลากหลายครับบางคนก็เล่นเป็น damage อาจจะเล่นแบบทารอน Broken แล้วก็ครีอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่คุณอยากจะเล่นนะครับแต่ว่าก็โดยส่วนตัวผมก็จะเล่นเป็นใน offlane ซะมากกว่านะครับ Kil'groth เนี่ยผมจะเล่นเป็น offlane มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้า offlane นะครับถ้าเราพูดกันตรงๆเลยนะครับว่าควรจะจัดเซตประมาณไหนอ่ะผมขอกลางๆเป็นเซตนี้แล้วกันนะครับไม่ต้องเจาะเกราะอะไรเยอะเนาะ Kil'groth เนาะในส่วนของพลังแฝงนะครับพลังแฝงเนี่ยก็จะเล่นเป็นนกกระจิบเลยนะครับเพราะว่า Kil'groth เนี่ยถ้ามันโดนเลนหนึ่งหนึ่งเนี่ยถ้ามันได้ตีนะครับไอ้นกกระจิบเนี่ยจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จะช่วย support damage ของเราได้ยิ่งมากขึ้นนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ชอบนกกระจิบก็อาจจะเปลี่ยนในส่วนของหัวมังหัวมาก็ได้ Devil Awakening ครับทำให้เรากด ulti เนี่ยเราจะทำให้ skill หนึ่ง skill สอง cooldown เร็วขึ้น ป้องกันสถานะกัน damage ได้ดีขึ้นหรือว่าอาจจะเล่นเป็น Desperate Duel ก็จะเล่นเป็นตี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 ก็จะเด้งเลือดเด้งเลือดพอติด stack เนาะมันแล้วมันแล้วแต่คนเล่นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเล่นแบบนี้มากกว่านะครับเพราะรู้สึกว่ามันโอเคสุดนะทางด้านของ rune นะครับ rune เนี่ยผมจะใช้เป็นในส่วนของ rune ที่ผมแนะนำในส่วนของคลิป rune ตีไวยี่สิบหกเลยนะครับเพราะนั้น rune ตีไวยี่สิบหกสามารถเอามาใช้กับ Kil'groth ได้นะครับก็จะได้ในส่วนของ Awake สิบ Spirit สิบ แล้วก็ Dragon Claw สิบนะครับนี่คือ rune basic พื้นฐานของตัว Kil'groth นะครับส่วน spell นะครับถ้าใครเล่นป่าก็ spell ป่าอยู่แล้วนะครับแต่ Kil'groth เนี่ยเขาจะใช้ sprint กันนะครับ sprint คือกด Lord of Gore กด ulti แล้วก็กด sprint แบบสวนไปเลยนะครับแต่โดยส่วนตัวผมผมใช้ sprint นะครับรู้สึกว่ามันชินกว่านะครับแค่นั้นเองเอาความเคยชินแค่นั้นเองครับนี่คือเซตไอเทมพลังแฝงก็ rune รวมถึง skill Challenger ของ Kil'groth นะครับล็อกเซตไปประมาณนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการแนะนำ rune พลังแฝงก็เซตไอเทมของตัว Kil'groth กันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปประมาณนี้นะครับก็ผมจะ stream ทุกวันเวลาสองทุ่มที่เพจนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมฝากมากดไลค์กดแชร์ก็กดติดตามแล้วก็มากดดูกันกับผมด้วยนะครับผมนาสวัสดีขอบคุณแล้วก็บ๊ายบายเจอกันครับผม